สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าแล้วทุกนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นจะคิดเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ สักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ข้างๆนะ
ขอขอโทษด้วยนะครับ
แก้มออกมาค่อนข้างเลอะนิดนึง
พอดีพอดีมีเด็กหลอดจุ๊บแก้มนะครับ
มันแบบมัน
อันนี้อันนี้ไม่ได้นัดกันก่อนด้วยนะ
คุณหันหน่อยสิ
อ่ะโอเคโอเคโอ้โหเดี๋ยวนี้ดุจังเลยนะเรา ค่อยๆเช็ดค่อยๆเช็ด ออกไหม
โอ้ยหวานเหลือเกินเอาขอเสียงกับผู้ผู้กับแพ้บ้านหน่อยเลย
ครับ
สวัสดีครับ เริ่มต้นมาก็หวานเสียงต้อนรับอีกสิบคนที่เหลือจาก Pit Babe ไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
เอามาจากนู้นเหรอ
เอาเอาเอา
เอา
ครับเออ
เออข้างบนมาเลยนะฮะ นักกับปีทางไหนนักกับปีมาทางไหน
นี่ครับ
นี่นักกับปีมาทางไหน
นี่ครับนั่นนั่นจะปีฝั่งนี้ครับ
อ่ะอยู่นู้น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 
โน่นนะ โอ้โห
นี่นะครับเบนซ์นะครับปีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมองไม่ มองไม่ทันเลยเนี่ยโอ้โห
และ
ขึ้นมาหาเราไมเคิลท็อปเทนมาแล้วนี่แล้วทางนี้น้องลีโอ้น้องป๊อปมาแล้ว
ผม
นี่นี่ เชิญครับเชิญกาฟิลมาทางไหนกาฟิลอยู่ไหนอะกาฟิลเอานี่กาฟิลทางนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กาฟิลมากับเบนซ์เนี่ยอ่า โอ้ย ตายตายตายโผล่มาอย่างนี้ตกใจหมดเลย
นู่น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 ้
โอ ย น้องนัทอะน้องนัทอยู่ไหน นัทอยู่ทางโน้นน้องนัทมาถึงแล้ว นัทกับปิงนัทกับปิงเชิญครับเชิญ เชิญบนเวทีนะครับ
ครับ
โอ้โหตายตาย
โอ้โห
เปิดตัวมาเอาซะเซอร์ไพรส์เลยนะพวกเราเนาะ
ยอดจริง
นี่มีความสุขเลยมีความสุขเลยดูแต่ละคนมาโอเค ตอนนี้มากันครบยัง มากันครบยังทั้งหมดสิบสองคนนะฮะ
อ่ะ
อ้าวพวกเราขอเสียงต้อนรับ Pit Babe The Series สิบสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะผมขอแนะนำตัวแบบ Pit Babe หน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับพวกเรา Pit Babe โอ้โห อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเนาะได้เห็นกันแบบนี้นะครับ เอาละวันนี้เขาก็มากันเป็นคู่ๆนะ พี่เป้ก็มา มาคนเดียวหรือไม่ พี่เป้ก็มีคู่เหมือนกัน
เพลเลยเหรอฮะ
ต้องเท้าก่อนเลย
วันนี้อยากลองอยากลองเปลี่ยนจากเพลบ้าง
ทำไม
ขออนุญาตนะแนะนำตัวอีกอีกแนวนึงแล้วกัน
เปลี่ยนเป็นอะไร
สวัสดีครับผมชื่อนเรศนะครับหรือว่าเป็นเมียของพี่ตินนะฮะ ถึงลุคจะดูแบ๊แบบนี้แต่ก็มีผัวนะฮะ
เดี๋ยว อ่า
อ่ะข้างนอกข้างนอกเราดุไงข้างนอกเราดุภายในเราก็ต้องยอม
พี่เป้
อ่า
พี่เป้
อ่า
ฝั่งนี้ข้างหน้า inter fan คนจีนบอกว่าเอ๊ะพูดว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ยทาชัวทา ทาทาคันทา โป๊แปลไม่ถูกเลย他说看起来这么帅，可是他有老公哦。
อ๋อ
โอเคผมคือ老公老公
เออ น่าเราเราก็เรียกเราโกงไง
ตุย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 
โอเคถัดไปถัดไปแหมแบบเข้ามาแล้วก็ต้องแบบว่าพูดหน่อยเนาะ
อ่ะ
น้องภูครับ
มาฮะ
เออแต่พอดีถ้าผมมันต้องใช้สองมือคุณช่วยถือให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย
ตายากซะด้วยเราเนี่ย
สวัสดีครับมีพี่ณเดชน์ก็ต้องมีพี่ตินสิครับ
ว้าว
ถ้าถ้าน่ารักมาก
น่ารักเนอะ
เออ
น่ารักเนอะ
เดี๋ยวนี้หัวเด็กมันเอาใหญ่กว่า
เขาก็มีสายแบลด้วยเหมือนกันนะเออนะอ่ะถัดไปเป็นเอ่อเป็นคุณลุงของหลานๆหน่อย
เนอะ อืม
คุณลุงของหลานๆจะเป็นใครไปไม่ได้ลุงสายลับของเรา
ครับผม สวัสดีครับ ลุงสายลับเองครับ
อันนี้อันนี้ลุง
หลังดอกหลังดอก
อันนี้คืออะไรแบบว่าปวดหลังเหรอหรืออะไร
ปวดหลังเหรอ
ปวดหลังนะปวดหลัง
ใช้งานหนักไปหน่อย
ยาวท้องนะครับปวดหลังอ่ะ
เออนะฮะเมื่อมีลุงใส่ อุ้ย ดูท่าที่แบวมากเลยอ่ะ
เยอะมากเยอะ มาก
So cute สุด
เออ เออน่ารักน่ารักเลยนะ
ต่อมาใครอีกพี่เป้ฮะ
ถัดไปเป็นน้องนัทบ้างดีกว่า อ่า โอ้ย แค่นี้ก็ใจละลายแล้ว
แค่นี้นะ ขนาดยังไม่ได้นำตัวนะเนี่ย
สวัสดีครับนัทนะครับ
อ้า อ้า
เออ
ทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารัก
โอ้ยน่ารักเมื่อมีน้องนัทต้องมีใครครับ ปิงมาแล้วปิง
ครับก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ ถึง หน้าตาจะลามก แต่จิตใจผมทารกนะครับ
จบจบจบเอาไม่ใช่คุณแปลเป็นภาษาจีนได้ไหมประโยคนี้ ถึงหน้าตาจะทารก ถึงไม่ใช่ถึงหน้าตาจะลามก
ฮะ
แต่
ครับ สวัสดีครับกาฟิลนะครับ
เออ
ความน่ารักก็ต้องเอียงหัวนิดนึง
น่ารัก อ่า
อ่า โอเคนะฮะถ้ามีกาฟิลเราต้องมีใครล่ะ
มีใครฮะทุกคนฮะ
ถูกต้องเป็นครับ
เอาแล้วท่าเหลือน้อยแล้ว
สวัสดีครับเบนเลสครับ
อุ้ยเขาประกอบร่างอ่ะ
ดูแล้วดูแล้ว
คือเขาประกอบร่างกันอ่ะ
มันเป็นอัตโนมัตินะ
เป็น
เทนครับ เออ
หัวใจดวงโตมาก
ดวงใหญ่เลยดวงใหญ่เลย
ดวงใหญ่มากแต่ว่าเอียงซ้ายด้วยนะเมื่อกี้นะ
หลบแทบไม่ทันเลยไม่เป็น
นะท็อปเทนนะต้องใครล่ะบอกเขาก็ตะมุตะมิคู่กันเหลือเกินอ่ะ
ใครนะใครนะ
ฮะ ไมเคิล
โอเคครับ พอดีว่าท่าผมเดี๋ยวอาจจะต้องยืมมือท็อปสิบหน่อย
ยืมมือยืมมือ
สวัสดีครับไมเคิลครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
ใช้จังหวะจังหวะทีเผลอ
เออ
แต่ท็อปเทนดูเขิมนะ
ตัวร้ายอย่างผมเนี่ยก็ต้องแนะนำแบบตัวร้ายครับ สวัสดีครับปอครับ โคตรร้ายเลยว่ะ
โอ้โหร้ายมากร้ายน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้โหน่ากลัวเลย
ตกใจเลยนะพร้อมนะโอ้โหน่ากลัวว่าอุ้ยสุดท้ายแล้ว น่ารักน่าชังเหลือเกินน้องเล่
อ่ะฮะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่เลียงครับ เฮ้ย
ผู้ใหญ่ลีเลยเหรอ
จบเลย
โอ้โหเป็นผู้ใหญ่ลี
ผู้ใหญ่ลี
มีท่ามันผู้ใหญ่ลีไม่มีท่าเหรอ
มีไหมมีไหม
อ้าว โอ้โหแต่ละคนท่า
ไม่ ไม่ธรรมดาจริง